สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ คะน้า อันนี้คะน้าฮ่องกงค่ะดู ขึ้นดีกำลังปลูกเลยค่ะกำลังปลูกกำลังบงกำลังแต้ม ป้าบัวไม่มีที่ปลูกแล้วใครจะมาเอาไปปลูกก็มาเอาเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นกล้าสวยๆ นะคะ คะน้าฮ่องกง อันนี้คะน้าเห็ดหอมค่ะอันนี้สูงย่งนี่คะน้าเห็ดหอม ต้นเขาก็จะอวบค่ะ ต้องบำรุงให้ดีๆ ต้นอวบ กรอบหวาน เวลาเราจะผัดเราก็ลอกเอาเปลือกมันออกเนาะแล้วก็ผัด ป้าบัวติดใจซื้อเข้ามากินเนี่ยอวบอวบ เขาคงใส่ปุ๋ยเยอะนั่นแหละ เราก็ปลูกกินเองค่ะนี่ อันนี้คาวตองค่ะเพราะว่าป้าบัวเทดิน กระถางเอ่อผักคาวตองใส่ตรงนี้เนาะดูเขาขึ้น เนี่ยค่ะ มาดูที่ป้าบัวแต้มไว้เมื่อวานนี่ ดู สดชื่น ตั้งก๊อกดอกแก๊กแดกดินก็ดำดำ ดินดำดีมากเลย นี่ค่ะ ปลูกไว้ค่ะอันนี้เขาโตช้าแล้วก็แก่ช้ามากเนี่ยค่ะ เป็นดอกเราก็ยังกินได้เนาะนี่ค่ะ ป้าบัวกินผักตลอดก็คือต้องปลูกผักโตเร็วและโตช้าไว้คือเอาไว้รองรับ เอาไว้กิน นะคะ มาดูด้านนี้เมื่อวานตอนเย็นป้าบัวก็แอบมาปลูกคะน้าใส่ วงล้อที่เตรียมดินไว้ปลูกข่าค่ะ ให้ คุณพ่อบ้านขุดข่ามาให้แกก็ ไม่ค่อยขุดขุดมาก็ปลูกไปแล้วนิดหน่อย ถ้ามีข่ามาป้าบัวก็จะปลูกไว้ตรงเนี้ยข่ามันกว่าจะออกรากแล้วก็แตกหน่อมันก็ ใช้เวลานานนี่เราก็กินอันนี้ไปก่อน กินอันนี้ไปก่อนปลูกอันนี้ก่อน แล้วค่อยปลูกข่าแล้วก็ด้านนู้นค่ะที่ป้าบัวเอาดินใส่ไว้เนาะนี่นั่นก็จะปลูกข่า วงล้อนู่นก็จะปลูกข่า ปลูกข่าค่ะนี่ปลูกข่าไว้กิน ข่านี่สำคัญกับครัวเรือนเรามากค่ะ ก็คือ ทำอาหารนี่ก็ต้องมีข่าเนาะต้มก็ใช้ข่า แกงก็ใช้ข่า ซื้อเขาตลอด เป็นปีแล้วค่ะ กวางเอ่ออันนี้คะน้าเนาะแอบมาปลูกคะน้าใส่เมื่อวานนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ เสียดายต้นกล้าค่ะ ต้นกล้ามันเยอะค่ะ ต้นกล้ามันเยอะ ก็เลย ปลูกไว้ นะคะ ผักชีใบเลื่อย ป้าบัวไม่ได้ตัดใบเนาะทีนี้มันยุบป้าบัวก็ตัดออกนี่ค่ะ ชุ่มชื้น มาดูด้านนี้ที่ปลูกข่า <laughs> นู่นค่ะ ปลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เจ็ดแปดเนี่ยค่ะ เก้าอันนี้ยังไม่มีต้นขานะคะเนี่ย เดี๋ยวมีก่อน หรือว่าไปตลาดแล้วไปเจอที่ว่าถูกใจก็จะซื้อมาปลูก แล้วเอาคะน้ามาแต้มไว้นะคะ เดี๋ยวจะแต้มไว้ให้หมดเลย แต้มไว้ เพราะยังไงเราก็รดน้ำอยู่แล้วเนาะ ขากว่าเขาจะเจริญเติบโต ใช้เวลานานเหมือนกัน นะคะ จ้าป้าบัวก็จะไปส่งหลานค่ะ ก็มาอัปเดตให้ชม สั้นๆค่ะ สั้นๆ ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลา ทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ